สวัสดีครับ
ค่ะ MDX นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ยังดีครับ เพราะว่าเราประเมินแนวโน้มผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
2นะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาหุ้นตรงนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ
ค่ะ
นะฮะ
ขอราคาที่พี่ให้ต่อเนื่องนะคะ ราคาตอนนี้ยืนที่3.50 บาทนะคะ
ใช่ครับ ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ ก็ยังสามารถซื้อได้ นะครับ
ค่ะ ยังถือได้นะ
ครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับที่จะ
ค่ะ
แนะนำในสัปดาห์นี้เป็นตัวที่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็อยากให้นักลงทุนถือซื้อลงทุน
ถือลงทุนค่ะ
ระยะหนึ่งซื้อลงทุนสักระยะหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
ผลประกอบการในปีนี้เขาจะกำไรทุบสถิตินะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะฮะ ตัวนี้ เนี่ยนะครับขอดูราคานิดนึงนะฮะ ก็คือตัวเดมโก้นะครับ
Dewco ใช่ไหมคะ
เดมโก้ครับพลังงานลมนั่นเองนะครับ
อ๋อ พี่เคยให้มาเข้ารายการใหม่ๆนะ ตอนนู้นน่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มา5
ราคา
บาทแล้วเหรอ
อยู่ไฮแล้วด้วยนะครับ
โอ้ ตอนนั้นให้มาเท่าไหร่3 บาทเองนะ
ใช่ครับแล้วก็
โอ้โหมาจริง
คือเราปรับเป้าดูนี้เป็น ดูจากงบแล้วเนี่ยถ้าดูจากตัวเลขน่าจะประมาณ7 บาทถึงจะเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนจะซื้อเอาเป็นว่าซื้อมาอ่อนตัวกัน
รอซื้อตอนแดงๆใช่ไหมคะ
ถือว่า ใช่ครับนะครับ
รอรับที่ราคาเท่าไหร่คะ
ผมคิดว่าถ้าต่ำถ้าประมาณสัก5.30 บาทกำลังน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ
เดมโก้
แล้วก็ถือลงทุนปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้
อืม ค่ะ
นะครับก็ฝากโก้ไว้หนึ่งตัว
จำได้ตัวนี้เคยให้มานานนานแล้วนะ
นะครับตอนนั้นราคายังไม่ขึ้นเลยยังนิ่งๆอยู่
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่ค่ะ ก็มาละ
ลักษณะจะคล้ายกับ MDX นี่แหละครับราคานิ่งๆอยู่นี่นะครับที่อย่างนี้ถือไว้
อ๋อ
นะครับก็
ต้องถือเหมือนที่พี่บอกนะคะ MDX
นะครับเราคุ้มค่าครับนะครับเดมโก้นี่ก็กลับว่าตั้งแต่เราคุยกันตอนนั้นขึ้นมาก็ 70% แล้ว
โอ้โห ไม่ได้ซื้อด้วยเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็ยัง น่าสนใจอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่ต้องถือสักประมาณเท่าไหร่คะพี่
อย่างที่เห็นว่าปีนี้กำไรก็ทุกสถิติดีขึ้นในทุกไตรมาสเลยนะครับเพราะถ้าเกิดคนเล่นสั้น
ค่ะ
ถือไปจนผลประกอบการออกแล้วค่อยขายก็ได้แต่ถ้าเกิดคนที่เล่นปานกลางผมว่าถือต่อเนื่องได้ทั้งปี
อืม ค่ะ แล้วธุรกิจนี้มันทำอะไรพี่ให้ข้อมูลอีกครั้งค่ะ
ของเดมโก้นี่ก็ทำพลังงานลมนะครับแล้วก็เรียกว่าก่อสร้าง
ค่ะ
เรียกว่าวัสดุต่างๆที่เกี่ยวเรื่องพลังงานลมทั้งหมดแล้วก็ทำโซลาร์เซลล์ด้วย
อ๋อ โซลาร์เซลล์มาแรงเนาะ
แล้วก็จะทำไบโอดีเซลด้วยคือเขาเป็นผู้วางระบบด้วยแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ ร่วมผลิตด้วยนะครับรวมธุรกิจกับราชบุรีเป็นต้นนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่มีอนาคตตัวหนึ่งเลย
ค่ะ ตัว Dewco นะคะ
ครับ
ให้มาตั้งแต่3 บาท ตอนนี้ขึ้นมา5 บาทยังให้กันต่อนะคะ
ครับไงก็ฝากตัวนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณมดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ